สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานฉาบใต้ม้านั่งกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฉาบ ก็จะต้องมีการติดกระเบื้องบนม้านั่ง แล้วก็ด้านข้างเป็นกระเบื้องลูกตั้งพวกนี้ ก็จะต้องทำการติดให้แล้วเสร็จ แล้วก็ถึงจะทำการฉาบใต้ม้านั่งกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นปูนก็จะต้องมีการรดน้ำใต้ม้านั่งให้เปียกชุ่ม หลังจากนั้นก็จะทิ้งให้น้ำเกิดการสะเด็ดตัวอยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ถึงจะทำการขึ้นปูน สำหรับการขึ้นปูนก็จะขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคน บางคนก็อาจจะใช้ปูนกาวทาที่ใต้ม้านั่งก่อน แล้วก็ถึงจะทำการขึ้นปูนฉาบ แต่สำหรับเทคนิคของหัวหน้าอั๋นนะครับ เขาก็จะใช้ปูนเค็มขึ้นก่อนรอบแรก หลังจากนั้นก็จะใช้ปูนจืด ปูนจืดก็คือปูนทรายที่มีส่วนผสมของปูนฉาบขึ้นในรอบที่สอง ให้อยู่ในระดับแนวกระเบื้องลูกตั้งทั้งสองด้าน หลังจากนั้นก็จะทิ้งให้ปูนเกิดการเซ็ตตัวนะครับ เมื่อขึ้นปูนเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็จะทิ้งให้ปูนเกิดการเซ็ตตัว หลังจากนั้นก็ถึงจะใช้เกียงสามเหลี่ยมปาดหน้าปูนให้สม่ำเสมอ การใช้เกียงสามเหลี่ยมปาดหน้าปูนก็จะต้องให้เขาอยู่ในระดับแนวกระเบื้องลูกตั้งทั้งสองด้าน เมื่อปาดครั้งแรกถ้าจุดไหนไม่เต็มเราก็สามารถที่จะเสริมปูนขึ้นในรอบที่สอง แล้วก็ถึงจะทำการใช้เกียงสามเหลี่ยมปาดหน้าปูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จุดที่ไม่เต็มเราก็เสริมปูนเข้าไป เมื่อขึ้นปูนเสริมรอบที่สองเสร็จ ทีนี้ก็ใช้เกียงสามเหลี่ยมปาดหน้าปูนให้สม่ำเสมออีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะทำการขึ้นปูนแต่งหน้า การขึ้นปูนแต่งหน้าตัวนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสกิมด้วยปูนสด เพราะว่าปูนแต่งหน้าตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของทรายละเอียด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทรายแลง สำหรับการขึ้นปูนแต่งหน้าก็จะเป็นการขึ้นปูนในรอบสุดท้าย เมื่อเราขึ้นเสร็จก็จะทิ้งให้ปูนเกิดการเซ็ตตัวเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ถึงจะใช้เกียงพลาสติกหรือว่าเกียงไม้ก็ได้ปั่นให้เกิดการเรียบ ปั่นครั้งแรกนะครับ ก็จะปั่นเป็นลักษณะหมุนทรงกลมหรือว่าก้นหอย เพื่อที่จะให้เนื้อปูนฟูออกมาก่อน หลังจากนั้นก็ถึงจะทำการปั่น แล้วก็กดแรงๆ เพื่อให้เกิดการเรียบมากยิ่งขึ้น สำหรับการปั่นปูนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำ ดังนั้นก็จะต้องทำการใช้แปรงตีน้ำให้อยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ถึงจะใช้เกียงปั่นนะครับ ถ้าปูนขาดน้ำเขาก็อาจจะเกิดการแตกเป็นลายงาได้ เมื่อทำการปั่นเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการลงฟอง การลงฟองก็จะทำให้ผิวเนื้อปูนฉาบเกิดการเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น สำหรับการลงฟองนะครับ ปั่นครั้งแรกก็จะปั่นลักษณะทรงกลมหรือว่าหมุนเป็นลักษณะก้นหอย ตัวนี้ก็หมุน หลังจากนั้นก็จะลงฟองเป็นลักษณะลากยาว เป็นทางยาวเพื่อต้องการให้ผิวเนื้อปูนฉาบเกิดการเรียบเนียนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้ก็ลากยาวนะครับ เมื่อทำการลงฟองเสร็จทีนี้ก็จะทำการเก็บรายละเอียดโดยการใช้ไม้กวาด กวาดพวกหัวเม็ดทรายเม็ดใหญ่ๆออกจากเนื้อปูนฉาบออกให้หมด เมื่อทำการฉาบปูนใต้ม้านั่งเสร็จงานออกมาก็โอเคเลยนะครับ